นโยบายที่ เจ็ด คือการเป็นนักบริหารมืออาชีพที่มีคุณธรรม โดยปราศจากอคติและปลอดการเมือง เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องข้าราชการประจำตลอดจนลูกจ้างชั่วคราวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต ในการดูแลเพิ่มความสุขและลดความทุกข์ ดูแลเชียงใหม่ให้เปรียบเสมือนกับการดูแลบ้านเมืองตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน และเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการของพี่น้องประชาชนจากเทศบาลนครเชียงใหม่ พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนในการดูแลบ้านเมืองของเราให้สวยงามน่าอยู่ตลอดไปครับ